แนะนำจอเกมมิ่ง Full เอช ดี และ ทู เค ฟีเจอร์ครบจาก AOC ถ้าพูดถึงความคมชัดนะคะของหน้าจอคอมของเพื่อนๆค่ะ ครีมเคยพูดถึงความคมชัดในระดับ ทู เค กับ โฟร์ เค กันไปแล้วนะคะ ว่าเขาแตกต่างกันยังไง รวมไปถึงการคำนวณจำนวนของพิกเซลด้วย เพื่อนๆสามารถไปดูย้อนหลังกันได้นะคะและคลิปนี้ค่ะ ครีมจะมาพูดถึงความคมชัดในระดับ Full เอช ดี นะคะ และ ทู เค กันบ้างดีกว่าค่ะ ครีมเชื่อว่าหลายๆคนคงเคยได้ยินนะคะ เพราะความละเอียดและความคมชัดในระดับ Full เอช ดี และ ทู เค เนี่ยเป็นที่นิยมมากในปัจจุบันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพวกจอคอม จอสมาร์ทโฟน หรือจอแสดงผลอื่นๆนะคะ และถ้าพูดถึงความต่างล่ะ ความคมชัดเนี่ยจะแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวคลิปนี้ครีมจะมาอธิบายให้ฟังค่ะ สำหรับ Full เอช ดี นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นมาตรฐานที่ได้รับความนิยมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจอทีวี จอคอม จอสมาร์ทโฟน หรือแม้แต่แท็บเล็ตนะคะ ต่างก็มาพร้อมกับความละเอียด Full เอช ดี ที่ย่อมาจาก Full High Definition นะคะ ที่ความละเอียด หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล หรือที่หลายๆคนเรียกกันว่า หนึ่งพันแปดสิบ พี และความละเอียดนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นมาตรฐานของจอแสดงผลทั่วๆไปเลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนค่ะ ต้องการจะซื้อจอนะคะ ไม่ว่าจะเล่นเกมหรือเสพคอนเทนต์ทั่วๆไป คิมก็ขอแนะนำจอตัวนี้เลยค่ะและนี่นะคะก็คือจอ AOC ค่ะ ในรุ่นของ ซี สามสอง จี ทู แซด อี นั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นหน้าจอขนาด สามสิบสอง นิ้วนั่นเองค่ะ แล้วก็ดีไซน์โดยรวมของเขานะคะ จะมีความเท่ตามสไตล์ของ AOC ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับระดับความโค้งอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย อาร์ ค่ะ อัตราส่วนหน้าจอนะคะจะอยู่ที่ สิบหกต่อเก้า นั่นเองนะคะ ขอบจอทั้งสามด้านของเขาบางมากๆเลยนะคะ สามารถต่อใช้งานได้มากกว่า หนึ่ง จอแบบสบายๆเลยค่ะ ตามมาด้วยความละเอียด Full เอช ดี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล Panel เป็น วี เอ ค่ะ ให้มุมมองที่กว้างถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด องศา Response Time เพียง หนึ่ง millisec เอ็ม พี อาร์ ที แล้วก็ Refresh Rate สูงถึง สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ เรียกได้ว่าเป็นจอเกมมิ่งอีกหนึ่งตัวนะคะ ที่จัดเต็มในเรื่องของสีนะคะ ด้วยค่า เอส อาร์ จี บี หนึ่งร้อยยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สามารถแสดงผลสีสันได้ถึง สิบหกจุดเจ็ด พันล้านสี ตามมาด้วยเทคโนโลยีนะคะ ที่จะช่วยในเรื่องของการเล่นเกมให้สนุกมากยิ่งขึ้นอย่าง game mode เพื่อนๆสามารถปรับได้ที่หน้าเมนูเลยค่ะ และ เอ เอ็ม ดี FreeSync Premium นะคะ ที่จะช่วย sync อัตรา Refresh Rate ของการ์ดจอของเพื่อนๆและหน้าจอเนี่ยให้แสดงผลไปในทางเดียวกันค่ะ ทำให้ภาพในเกมนะคะ ลื่นไหลไม่มีสะดุดค่ะ แถมยังช่วยลดการฉีกขาดอีกด้วย ตามมาด้วยเทคโนโลยี Low Input Lag นะคะ ที่จะช่วยในเรื่องของการตอบสนองการใช้งานได้แบบ Real Time เลยค่ะ มีโหมดสำหรับการเล่นเกมถึง หก โหมดด้วยกัน ตามมาด้วยฟีเจอร์ถนอมสายตานะคะ อย่าง Flicker Free และ Low Blue Light อีกด้วย มาต่อกันที่ ทู เค กันบ้างนะคะ ในหน้าจอค่ะ ความละเอียดระดับ ทู เค จะอยู่ที่ สองพันห้าร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พิกเซลนะคะ ซึ่งจะเป็นความละเอียดที่ถูกพัฒนานะคะ ในเรื่องของความคมชัดให้สูงขึ้นไปอีก และแน่นอนนะคะว่าได้รับความนิยมมากๆในปัจจุบันค่ะ พอๆกับ Full เอช ดี เลยนะคะ แต่ว่าจะได้ความคมชัดที่มากกว่านั่นเองนะคะ เราสามารถที่จะใช้ในการเล่นเกมก็ได้ค่ะ นำไปดูหนังก็จะได้ภาพที่สมจริง หรือว่าจะใช้งานในเฉพาะทางก็ได้เช่นกัน สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่กำลังตามหาจอที่ความละเอียด ทู เค ก็ขอแนะนำตัวนี้เลยค่ะ จอจากทาง AOC นะคะ ในรุ่นของ ซี คิว สองเจ็ด จี คิว นั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นจอขนาด ยี่สิบเจ็ด นิ้วค่ะเพื่อนๆ และเขานะคะก็มีดีไซน์ที่โด่งดันโฉบเฉี่ยวนะคะ แล้วก็มีความเท่ตามแบบฉบับของ AOC ค่ะ มาพร้อมกับความโค้งในระดับ หนึ่งพันห้าร้อย อาร์ อีกด้วย อัตราส่วนหน้าจอของเขานะคะจะอยู่ที่ สิบหกต่อเก้า นั่นเองค่ะ ขอบจอทั้ง สาม ด้านเนี่ยก็บางสุดๆเลยนะคะเพื่อนๆ ความละเอียดจะอยู่ที่ ทู เค สองพันห้าร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พิกเซล Panel เป็น วี เอ ค่ะ ให้มุมมองที่กว้าง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด องศา ค่า refresh rate นะคะ สูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ค่ะ Response Time หนึ่ง millisec เอ็ม พี อาร์ ที จัดเต็มในเรื่องของสีไม่แพ้ตัวที่คิมพูดไปก่อนหน้านะคะด้วยค่า เอส อาร์ จี บี หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามารถแสดงสีสันได้ถึง สิบหกจุดเจ็ด พันล้านสี ตามมาด้วย game mode และเทคโนโลยี Adaptive Sync นะคะ ที่จะช่วยลดการฉีกขาดของภาพบนหน้าจอ ทำให้การเล่นเกมของเพื่อนๆเนี่ยลื่นไหลมากยิ่งขึ้น และเทคโนโลยี Low Input Lag เนี่ยเขาก็มีมาให้เหมือนกันค่ะ และยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ในส่วนของเทคโนโลยีถนอมสายตา ทาง AOC ก็ให้มาเหมือนกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Flicker Free หรือ Low Blue เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆกับจอเกมมิ่งจากทาง AOC ทั้ง สอง รุ่นที่ครีมได้พูดไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ซี สามสอง จี ทู แซด อี ความละเอียด Full HD หรือถ้าใครอยากให้ชัดขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็จะเป็น ซี คิว สองเจ็ด จี ทู นั่นเองค่ะ ความละเอียดก็จะเป็น ทู เค ซึ่งทั้งสองรุ่นนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับฟีเจอร์และเทคโนโลยีค่ะ ที่จะช่วยให้การเล่นเกมของเพื่อนๆเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น แถมยังมาพร้อมกับดีไซน์นะคะ ที่เรียกได้ว่าตอบโจทย์เกมเมอร์สุดๆเลยสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูราคาหรือว่าติดตามรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ ไอ บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือแอปพลิเคชัน JIB สั่งครบ สามพัน เรามีบริการส่งฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะคะ เพื่อนๆนะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ JIB Channel กันด้วยนะคะ เพราะคิมจะนำของโดนๆ ฟีเจอร์เด็ดๆ และข่าวสารไอทีมาอัปเดตให้เพื่อนๆชมทุกสัปดาห์เลยค่ะ